ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาใส่ฝานหลังนะครับรถไถนาคูโบต้าหรือน้องส้มนะครับ ตั้งลำดีๆนะครับถอยเข้ามานะครับสำหรับคนขับก็ชะโงกหลังมาดูนะครับตรงนี้นะ ใส่ไปแล้วอันหนึ่งนะครับแล้วก็มาใส่อันบนนะครับตัวนี้นะ ใช้แรงคนหรือแรงงัดนะครับงัดเข้าแล้วก็เสียบสลักแบบนี้นะครับอันดับที่สามนะครับ อขออนุญาตใช้เท้านะครับเนี่ยครับ ยันเข้าไปถีบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเนื่องจาก หางมี น้ำหนักเยอะนะครับเนี่ยครับ งัดแล้วก็โยกโยกแล้วก็งัดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ อพอได้ที่แล้วนะครับเนี่ยครับ ถ้ายังไม่เข้านะครับให้เพื่อนๆปรับแขนนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับปรับได้นะครับผมนะ จำไว้ว่าเรา ปรับ ที่เท่าไหร่นะครับพอใส่เสร็จก็ปรับกลับคืนที่เดิมนะครับผมนะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สลักจะใส่